ค่ะ โอ้ไปด้วยกันเถอะที่รั
โอ้ สวัสดีนะ
ก
ดาวองคำ
สามสอง ห้าสี่สาม อะไรสามสองหนึ่งหากมีรถไฟบนฟ้า ขบวนหนึ่งวิ่งไปทั่วสุริยา โอ้ มันก็คงจะดีนะ โอ้ ไปด้วยกันเถอะที่รักโอ้ นั่งจากดาวอังคารไปอยู่ที่ดาวพลูโตหน่อยดีไหม ที่ข้างๆยังว่างไม่อยากจะไปคนเดียวเปลี่ยวหัวใจ ก็จะเป็นภาพที่มีช่วงเคียง เลยเท่าไร แสงตะวันแค่มองตาฉันพี่ walk away จะพาไปไว้ริมท้องทะเลสิมาประกาศไปเดียวบูดาเรียวอาลีเอได้ยินไปไปเป็นประกายเสืออาณาเขตสำหรับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษแต่ฉันไม่เคยได้ไปเราไปกับเธอ มีเธอคนเดียวที่นั่งพอเราเป็นนั่งพอที่ทำทัดแสงประกาย ไปไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน ไปเธอไปด้วยกันไหมในโบเกียราเฟิร์สคลาสถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะลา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  ลา ลา ไปด้วยกัน เธอไม่ต้องกังวลที่อย่างนี้มีนั่นเพราะรถไฟของฉันคือที่รักของเราอีกเจเธอฟันยังฟันดีไม่เพ้อไม่ชอบมาหาดี ทำไปข้างล่างดีเธอกับผมนั้นที่ไม่รักดี เลยอยากแค่เพียงสักครั้งที่เชื่อใจทุกๆครั้งที่ฉันได้พูดไป ถ้าเธอยังไม่เก็ตพิจาร walk away จะไปไว้ริมท้องทะเลซึ่งมาประกาศไปในบูดาเรียวอาร์เอ อาณาเขตถึงขอบจักรวาลมีเส้นทางพิเศษแต่ฉันไม่เคยได้ไปเราไปกับเธอมีแต่เธอคนเดียวที่นั่งพอเราเพียงนั่งพอเพียงเพียงทัศแสนประกาศ ไป ไปด้วยกันไหมโบ อยากคนที่ดู บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนานไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกีลาดาฟอสคา ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะลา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  ลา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  ลาลาลา ไปด้วยกัน
ร้องไม่ดีเลย
เราไม่ดีเลย
แล้วเร็วไปด้วยซ้ำ
ใช่มันเร็วไป